นี่ครับคุณผู้ชม อันนี้ขึ้นเครื่องมาแล้ว ได้ request ไว้ตอนที่จองตั๋วก็ request ไว้ริมหน้าต่างนะก็จะเป็น เอ บี นะครับจะได้เป็น เอ บี แถวที่สิบหกพอดีนะครับ ชอบริมหน้าต่างจะได้ดูวิว แต่ตอนนี้มันมันจะมืดไปนิดนึง มันจะมืดแล้ว มันเย็นแล้วอะไปถึงคุนหมิงน่าจะประมาณ สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงอะมันก็เลยจะมืด อาจจะมองอะไรไม่เห็น ไม่รู้ว่าจะลองผู้ชม นะจะเป็นสายการบินคุนหมิงแอร์ไลน์เป็นสายการบินของ ประเทศจีนเลยของของเมืองคุนหมิงนะเพราะว่าเราจะบินตรงจาก สุวรรณภูมิลงที่คุนหมิงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปถึงก็คงจะพักผ่อนเข้าโรงแรมเข้าที่พักเสร็จแล้วพรุ่งนี้น่าจะเป็น ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะขึ้น รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับของเมืองจีน อยากจะมาลองดูนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงของเมืองจีนเนี่ยจะสู้รถไฟฟ้าชิงคันเซ็นของญี่ปุ่นได้หรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้ก็รอเวลาว่าเครื่องออกประมาณทุ่ม ทุ่มเท่าไหร่ทุ่มยี่สิบใช่ไหม ไอ้บอกว่าทุ่มยี่สิบหรือทุ่มสี่สิบเนี่ยไม่แน่ใจตอนนี้ทุ่มทุ่มสามสิบห้าแล้วนะครับก็รอเครื่องยังไม่ออก อ่ะเดี๋ยวรอดู ตอนนี้เจ้าที่ก็มาแล้วแต่รู้สึกว่าเครื่องเครื่องจะหลวมๆนะไม่แน่นนะครับเครื่องหลวมๆไม่แน่นก็ดีครับสบายๆในในทริปนี้กลุ่มเราก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ สิบ
จริงๆมันออกสองทุ่มเลย
ออกเครื่องออกสองทุ่ม เออแล้วทำไมเรียกขึ้นเครื่องก่อนนะ
อ่ะก็หมด เรียกเข้าที่ดิ สองทุ่มออกพอดีไง
อ่าสองทุ่มออกพอดีอ่าสองทุ่มออกพอดีตอนนี้ทุ่มทุ่มสามสิบห้านาทีประมาณยี่สิบห้านาทีก็เหมือนกับขึ้นมาเตรียมตัวแล้วก็ เคลียร์ที่นั่งแล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอากระเป๋า ที่ carry on มาเจ็ดคนละเจ็ดโลเนี่ยขึ้นไปที่ cabin ข้างบนนะครับแต่บังเอิญเราไม่ได้ไว้ข้างบนนะเราไว้ที่เท้าไว้ข้างล่างเพราะว่าในช่วงข้างล่างนะตรงนี้มันก็จะ ที่ว่างนะสายการบินคุนหมิงแอร์ไลน์นะมันก็จะ ที่ว่างขาไม่ติดสบายๆนั่งได้ ไม่แน่นไม่อะไร เดี๋ยวเอาเป็นว่า เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูเครื่องบินนะตอนที่เครื่อง take off แล้วขึ้นนะจะ บันทึกภาพความงามยาม มืดยามกลางคืนในในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิให้ทุกท่านได้เห็น จะจะจะสะดวกหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้นะเดี๋ยวบันทึกให้ดูกันแล้วก็ พบกันที่ปลายทางเลยเมื่อลงเครื่องบินมาแล้วผ่านตม.ในเมืองคุนหมิงไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีโอเคครับ ไปชม
Ladies and gentlemen,
เครื่องใกล้ออกแล้วครับ ก็จะมีการ test แล้วก็วิธีการของพนักงานนะว่าเวลาเกิดมีปัญหาอะไรในเครื่องบินนะจะต้องทำอะไรยังไง
Watch carefully.
请把手提行李放在行李架上或前排座椅下方。出口和通道，请勿摆放行李。
In the overhead compartments or under the seat in front of you. Please do not block the exit or cabin aisle with your belongings.
非紧急情况，打开应急出口属于违法行为。脚踏板
ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นจะเป็นคนเป็นพนักงานหรือเจ้าหน้าที่นะยืน present ให้ดูว่าการใช้เข็มขัดยังไง แล้วก็วิธีการหลบเลี่ยง ถ้ามันเกิดภัยเราจะต้องทำอะไรยังไงครับเมื่อก่อนเป็นคนนะในการ test เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสายการบินจีนนะครับ ก็จะมีเป็นจอเป็นภาพเป็นภาพจอมอนิเตอร์ให้ดูนะครับ จะได้ไม่ต้องให้พนักงานไปยืนเอ่อแสดงเขาเรียกว่าอะไร สาธิตการใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆบนเครื่องนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่และหนึ่งวิธีการนะครับของของสายการบินจีนที่มีการพัฒนาและยกระดับในการ present ให้กับผู้โดยสารทุกคนที่ขึ้นมาบนเครื่องนะได้อุ่นใจแล้วก็ได้รู้ว่าอ่าเมื่อเกิดเหตุเกิดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยจะต้องใช้อ่าวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เครื่องบินน่ะมีให้มา แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการช่วยชีวิตอยู่ตรงไหนอะไรยังไงในการหยิบจับขึ้นมาใช้ได้ทันท่วงทีนะว่าจะจะทำยังไง นี่ครับนี่คือหนึ่งไฮไลท์แล้วก็อีกหนึ่งจะบอกว่าเป็นการยกระดับอีกอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งรายการก็ได้ก็ว่าได้นะครับ นี่แหละครับสายการบินจีน เดี๋ยวเราไปถึงปลายทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการบรรยายแล้วก็ให้ทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้รอเครื่องขึ้น เครื่องกำลังจะ take off แล้วอันนี้เครื่องเครื่องกำลัง warm อยู่นะเดี๋ยวสักครู่คงจะได้ขึ้นเครื่องแล้วล่ะแล้วก็เวลาเครื่อง take off เดี๋ยวพี่เดชให้ดูอีกทีนะครับถ้าดูจากเครื่อง take off เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันปลายทางที่คุนหมิงก่อนก่อนจะอ่าตอนเครื่องเครื่องลงแล้วก็ก่อนเข้าตมและผ่านตมไปแล้วนะครับจนถึงถึง gate เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนั้นอีกทีแล้วกันเนาะโอเคจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครับ
Your head.
将带子由后向前扣好，系紧。
Fasten the buckles and pull the straps tightly around your waist.
拉下救生衣两侧的红色把手充气，但在客舱内不要充气。
Do not inflate the life vest inside the aircraft. Only inflate it just before leaving the aircraft.
当充气不足时。
อ่า ขึ้นเครื่องมาสักพักประมาณ สี่สิบห้า ครึ่งชั่วโมง จะมี box set มาให้ คนละหนึ่งชุดนะครับ สายการบิน เดี๋ยวดูว่าเป็นอะไร box set เป็นขนมของว่าง เชียร์
เอาละ
สายการบิน ชิงเต่าแอร์อ่ะไม่ใช่ชิงเต่า สายการบินอะไรนะ
มี
เอ่อสายการบินคุนหมิงแอร์ไลน์ไม่ใช่ชิงเต่าแต่เป็นชิงเต่าไปจากเจเจียอันนี้คุณสายการบินคุนหมิงนะครับเป็นลงที่คุนหมิงเลยได้มาแล้วคนละหนึ่งกล่องกับประตาน ประตานเปิดดูประตานดูที่มีอะไรโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะ เห็นไหม เยอะ เห็นไหมเยอะเลย อาตานดูที่มีอะไรบ้าง นี่เห็นไหม ไม่มีอะไร มีขนมปังเฮ้ยเหมือนครั้งที่แล้วมาที่กินป่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะอร่อยอร่อย มีเช็ดชู่ด้วยเช็ดปาก อาจจะมีน้ำนี่มีเช็ดชู่ด้วยแล้วเดี๋ยวมีน้ำ น่าจะ request ได้ตลอดนะสายการบินจีน เขาบอกเลยยกนิ้วให้อร่อย เยี่ยมเลยครับ นี่พี่เดชก็ได้ได้มานะ คุนหมิงแอร์ไลน์เดี๋ยวเปิดดูน่าจะเหมือนกับน่าจะเหมือนกับปาตานนะนะ เดี๋ยว ดูกัน เหมือนกันครับวันนี้ก็ของ นี่ของพี่เดชอะไรอะ คืออะไรไม่รู้อะ ต้องลองแกะดูครับเพราะว่าขนมสายการบินจีนนะอร่อยบอกได้เลยครับครั้งที่แล้วที่ไปจางเจียเจี้ยก็อร่อยมาก แต่ไม่รู้เป็นไรต้องเปิดดูน่าจะเหมือนกันนะของปาตาน
กุหลาบ
ว่าอะไรอะ ไม่รู้เดี๋ยวของพี่เดชก็แกะดู แกะดิ
กินนะ
แกะดิ จะดูว่าข้างในเป็นอะไร
ขนม เหมือนนมเค้กอะแต่กินกุหลาบนม
อ๋อ มันโอเค
นมเนี้ยนมอะไรไม่รู้ นมเปี๊ยะเหรอ
อืมหอมหอมอ่ะเหมือนขนมถ้วยฟูอ่ะไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ขนมขนมขนมไข่ แต่กินหอมหอมอ่ะ
กินกุหลาบ
เออกลิ่นกุหลาบให้คุณผู้ชมดู เออ ลองดู ลองกินดู นี่ครับเมื่อกี้ ลองกินดูว่าว่าอร่อยเปล่า อืมแล้วข้างในเป็นไส้อ่ะ ได้กุหลาบโย อืม เห็นไหมอ่ะ เหมือนขนมเปี๊ยะก็ไม่ใช่ขนม เหมือนขนมใส่ไส้อ่ะแบบ รสจืดๆไม่หวานไม่เค็ม จืดๆมีไส้ ข้างในเป็นเนื้อกุหลาบ เห็นไหมเนื้อกุหลาบ อืม อร่อย มาแล้วน้ำ น้ำเสิร์ฟสามแล้ว อ๋อมีน้ำ มีน้ำผลไม้น้ำอัดลมเป๊ปซี่ น้ำโค้ก มีอะไรบ้างอ่ะอ๋อมีน้ำแอปเปิ้ลมีน้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มเป็นน้ำผลไม้ ใช่ไหมมันจะมีลำมาหมดเลยอ่ะสีเขียว สีเขียวแอปเปิ้ลได้เอาอะไร น้ำส้ม ป้าตาจะกินเป็นอะไร เป็นอะไร มีน้ำส้มน้ำเปล่า น้ำแอปเปิ้ล อ่า yeah orange orange one and Coca-Cola one yeah thank you แอปดี เนี่ยครับเราหยิบ request ได้ ขอไปแล้วก็จะมี น้ำส้มหนึ่งแล้วก็โคคาโคล่าหนึ่งครับ นะครับได้มาแล้ว โคคาโคล่าหนึ่ง เออแล้วก็ป้าตาลเอาน้ำส้ม ภาษาจีนนะขอบคุณแปลว่าชื่อเชี่ย เป็นใจ อืม น้ำส้มจีนแปลกๆ เข้มข้น ไม่หวานมากไม่หวานปี๊ดนะเข้มข้นอ่ะ อันนี้โคคาโคล่าก็ โคคาโคล่าก็จะพื้นๆนะแต่ใส่น้ำแข็งให้ก้อนเดียว ก็เย็นละ ไม่ต้องเย็นมากครับกินพอชื่นใจชื่นใจ อ่าแล้วเดี๋ยว แกะขนมกินดีกว่า อันนี้ขนมอีกหนึ่งชิ้นครับเป็น butter cookie อร่อย ไม่หวานมาก แต่ไปปากตี อร่อยใช้ได้ ของไม่ได้ไม่แก้แล้วกินของมาตาแล้ว นี่ครับขนม ขนมใน box set มันยังมีทั้งหมดสามอย่าง มีเมื่อกี้ขนมที่มันมีไส้ เนื้อ เอ่อกุหลาบ แล้วไม่ก็เป็น คุกเมื่อกี้เป็นคุกกี้ใช่ไหม อันนี้เป็นขนมปังชิ้น นี่คุณ เหมือนขนมไข่อ่ะ ไม่ขนมไข่มันเป็นขนมปังอ่ะ เป็นขนมปัง เหมือนขนมปังทั่วไปนะครับ รองท้อง ก็ขึ้นเครื่องมากินข้าวมาแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวไปถึงสนามบินคุนหมิงแล้วมันก็จะนานเลยรองท้อง แล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จก็นอนเลยยาว ไปถึงสนามบินก็ ไปตื่นอีกทีนึง ก็ตาม คุณผู้ชม อร่อย อร่อยมาก ใช้ได้ครับ ไม่ไม่ได้ขี้เหร่กินอร่อย เดี๋ยวกินมื้อนี้เสร็จแล้วก็พักผ่อนเลยแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินคุนหมิงเลยนะครับ ขนมไข่หล่น อร่อยครับ เดี๋ยวเจอกันที่สนามบินเลยแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย